สวัสดีครับเพื่อนๆครับ ช่วงนี้ก็ใกล้เข้าสู่เทศกาลคริสต์มาสนะครับ แล้วก็ใกล้ๆปีใหม่แล้วนะครับ ที่วันนี้ผมพามาที่สวนหลังบ้านนะครับ ที่หลังบ้านผมจะมีพื้นที่นิดหนึ่งนะครับ ไว้ปลูกต้นไม้อะไรเงี้ยนะครับ ผมก็ประดับไฟนะครับ ประดับไฟ มีไฟส่องต้นไม้ แล้วก็เป็นพวกไฟกระพริบนะครับ ไฟกระพริบ ไฟกระพริบพวกนี้เนี่ยสามารถปรับไม่ให้กระพริบก็ได้นะครับ สวยงามนะครับ มีต้นคริสต์มาสด้วยนะครับ ที่วันนี้เอามา present เนี่ย เพราะว่าผมอยากจะบอกว่าไฟ ทุกดวงที่ใช้เนี่ยนะครับ ไม่ต้องเสียค่าไฟเลย เป็นไฟฟรีหมดเลย เพราะว่าทุกอันเนี่ยนะครับที่ใช้เนี่ย เป็นไฟโซล่าเซลล์นะครับ เป็นพลังงานแสงอาทิตย์ แล้วข้อดีอย่างหนึ่งของโซล่าเซลล์นะก็คือเราไม่ต้องคอยปิดเปิดนะครับ เพราะว่าเวลากลางวันเนี่ย ไฟมันก็จะดับไปเอง แล้วมันก็จะชาร์จนะครับ เวลากลางคืนก็จะติดขึ้นมาอย่างนี้เองนะครับ เดี๋ยวให้ดูใกล้ๆให้ดูใกล้ๆว่าเป็นหลอดอะไรนะครับ อันนี้เนี่ยที่ผมติด ต้นคริสต์มาสนี่นะครับ มันเป็นไฟเม็ดเชอรี่นะครับ เป็นไฟเม็ดเชอรี่อย่างนี้นะครับ ตัว นี่ตัวนี้มันอยู่ที่กล่องไฟมันอยู่นี้เดี๋ยวผมพาไปดูใกล้ๆชัดๆนะเดี๋ยวผมกดให้ดูนะว่ามันมีหลายจังหวะมากนะเนี่ยครับให้สามารถ ปรับจังหวะได้เยอะนะครับ ปิดเปิดตรงนี้นะครับอ่า แล้วก็มันมีแบบอันนี้ไอ้ที่ติดต้นคริสต์มาสเนี่ยเป็นรุ่น คละสีนะครับ สวยงามนะครับคละสีมีทั้งหมด ห้าสิบ เมตรนะครับ ความยาวอยู่ที่ประมาณ สิบ เมตร จริงๆมันมีสองไซส์นะมันมีไซส์ อ่ายี่สิบ เมตรนะครับ เม็ดไอเม็ดเชอรี่นะครับมันจะมี ยี่สิบ เมตร ก็จะความยาวประมาณ ห้า เมตรนะครับ กับ อีกรุ่นหนึ่งก็จะเป็น ห้าสิบ เมตร ก็ความยาว สิบ เมตรนะครับ อันนี้ก็จะมี หลังฉากนี่ผมติดเป็นแสง warm ไว้นะ เป็นแสง warm นะครับ ใช้ขนาด ห้าสิบ เมตรนะครับ ก็คือขนาด สิบ เมตรเนี่ยประดับไว้ กดให้มันกระพริบ จริงๆ กดให้ไม่กระพริบก็ได้นะครับ แล้วก็ต้นคริสต์มาสนี่ผมอยากจะให้มันมีสีสันนิดนึงนะครับ ก็เลยใช้เป็นแบบ อาร์ จี บี แบบเปลี่ยนสีได้นะครับ สวยงามนะครับ ราคาไม่แพงลงทุนน้อยมาก แล้วก็ไอ้พวกนี้เนี่ยก็จะเป็นไฟส่องต้นไม้ก็จะเป็นของ ของ Eve นะครับ เป็น ไฟโซล่าเซลล์นะครับ ทุกอย่างเลยเป็นโซล่าเซลล์หมดเลย นี่ อันนี้ก็เลยเอามา ให้ไอเดียเพื่อนๆนะครับ ที่ชอบจัดสวนเอาไปตกแต่งต้นคริสต์มาสแล้วอยากจะประหยัดไฟใช่ไหมไม่อยากจะเสียค่าไฟ เพราะว่า อยากจะเปิดทิ้งไว้ทั้งคืนไง ก็ใช้อย่างนี้ไปเลยครับ เปิดทิ้งไว้ได้ทั้งคืนนะครับ แล้วที่สำคัญคือเวลากลางวันเนี่ยเขาก็ดับเองให้เราเราไม่ต้องคอยไปปิดเปิด สวยงามนะครับ อันนี้ ชอบมากเลยก็เลยเอามาแชร์ไอเดียนะครับ เดี๋ยวผมพาไปดู ตัวหลอดจริงๆของเขานะครับว่า หน้าตาเป็นยังไงนี่ เป็นพื้นที่หลังบ้านผมนิดหนึ่งนะครับ เดี๋ยวให้ดูนะครับ นี่ไงหลอดเป็นอย่างนี้นะครับ ข้างหลังนะครับเขาจะมี สวิตช์ปิดเปิดได้นี่นะฮะตรงนี้เป็นที่รับ โซล่าเซลล์ตัวนี้เนี่ยดีมากตรงที่ถ้าเกิดนะครับใช้ใช้ไปแล้วปีสองปีแล้วถ่านมันเสื่อมนะครับ เราสามารถไขน็อตสี่ตัวนี้ออก เปิดออกมาเราจะเจอถ่าน สอง เอ ธรรมดา ขนาด หนึ่งจุดสาม โวลต์นะครับ เราสามารถซื้อถ่านชาร์จธรรมดานะครับ ก้อนหนึ่งประมาณ หกเจ็ดสิบบาทนะครับ ใส่เปลี่ยนไปได้เลย แล้วก็ใช้ต่อไปได้ เพราะว่าไอ้พวกเม็ด แอล อี ดี พวกนี้ทนมากๆนะครับ อายุการใช้งานเขาอยู่ที่ประมาณ ห้าหมื่น ชั่วโมง เพราะฉะนั้นเปลี่ยนถ่านเองได้ นี่คือจุดเด่นของรุ่นนี้นะครับ แล้วก็นอกจากนี่เปิดปิดอย่างนี้นะครับ อันนี้เป็นจังหวะหลายๆจังหวะ แล้วก็กดให้นิ่งก็ได้นะครับ มันมีอุ้ย step มีประมาณแปด step นะครับ กดให้มันติดทีเดียวยังไงเนี่ย อ่ะ อย่างนี้ก็ได้ไหมครับ เขายังให้ที่ปักดินมาด้วยนะครับ เราสามารถปักดินแล้วเราก็เอามาเสียบเข้ากับช่องนี้นะครับ แล้วเราก็ปักดินไปได้นะครับ แต่ผมวางไว้เลย ผมเอาวางไว้ตรงบริเวณบนรั้วนะครับ ให้มันตากแดดหน่อยหนึ่งเงี้ยฮะ กลางคืนสวยนะ บ้านผมนี่ไม่ได้ใช้ไฟฟ้าเลย ไฟที่เห็นเนี่ย โซล่าเซลล์หมดเลย <laughs> นะครับ ไฟฟรีแล้วก็สวยด้วยนะครับ เลยเอามาให้เพื่อนๆดูเป็นไอเดียนะครับ ว่าจะติดเนี่ยรุ่นนี้เนี่ยมันจะมีไอ้รุ่นที่เห็นเนี่ยมันเป็นรุ่น สิบ เมตรนะครับ ก็จะมีเม็ดกลมๆเนี่ยประมาณ ห้าสิบ เมตรนะครับ แล้วก็จะมีรุ่นหนึ่งมันจะมี ยี่สิบ เมตร ความยาวประมาณ ห้า เมตร ส่วนรุ่นนี้ความยาว สิบ เมตร เพื่อนๆสั่งเข้ามาได้ มีแสง warm นะครับ แสงขาว แล้วก็ อาร์ จี บี อาร์ จี บี ก็คือแบบคละสีที่ผมติดบริเวณต้นคริสต์มาสนั่นแหละครับนะนี่คือ อาร์ จี บี ก็คือ red yellow blue อะไรพวกนี้ครับ อ่า สวยงามนะครับ ฝากเพื่อนๆไว้ด้วยนะครับ สินค้ามีทุกอย่างแล้วก็พร้อมส่งนะครับ มีเก็บเงินปลายทางสั่งเข้ามาได้เลยนะครับ วันนี้นะครับ เหมาะเลย ขอบคุณมากครับเพื่อนๆ Merry Christmas and Happy New Year ครับ สวัสดีครับ